กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกๆวันนะครับท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขเด็ดเลขดังนะครับ พรุ่งนี้มันหมานเฮงๆนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นะครับ แม่จำเนียรนะครับสิบเลขเด็ดเลขดังนะครับ แม่จำเนียรนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ แม่จำเนียรนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสอง สองแปด เจ็ดศูนย์ เก้าห้า หกเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดนี้ให้มานะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักเก้าหลักศูนย์นะครับ เด่นให้หลักเก้าหลักศูนย์ วินนะครับ ให้หลักเก้าหลักศูนย์ หลักหก หลักเจ็ด หลักสี่ หลักแปดนะครับ จับคู่สองตัวนะครับท่านผู้ชม เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์แปด นะครับ ชุดวินสามตัวนะครับท่านผู้ชม ชุดวินสามตัวนะครับ หกศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ ศูนย์เก้าสี่ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกเก้า ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์แปดเก้า สี่หกเก้า สี่เจ็ดเก้า สี่แปดเก้า หกเจ็ดเก้า หกแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับ หวยประจำวันนะครับ หวยออกวันอาทิตย์นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม หวยออกวันอาทิตย์นะครับ เลขประจำวันนะครับ ให้หลักแปด ให้หลักสาม ให้หลักห้า ให้หลักสอง หลักหก หลักแปด หลักสาม หลักห้า หลักสอง หลักหกนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขประจำวันนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบแบบไหนจับคู่เลยนะครับท่านผู้ชม งวดนี้โชคดีมีโชคนะครับทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมหมานหมานเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยสวัสดีครับ